สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ 5 ธันวานะครับผมก็แสนแตกแล้วนะครับผมสำหรับบิตคอยน์นะเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะเรามาดูกันก่อนเลยนะครับผมว่าแสนแตกนี่แสนยังไงนะผมคืองี้ผมได้คาดการณ์เรื่องของไอ้นี่นะผม CME Gap นะครับผมซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยมันจะต้องลงมาถูกไหม แต่ว่าทีนี้นะครับผมมันเปิด gap ปุ๊บมันพุ่งไปเลย แล้วทีเนี้ย EMA 50 มันไปอยู่ที่ gap อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้มีการคุยในกลุ่มนะครับผมในกลุ่มเนี่ยในกลุ่มไลน์ของเราเนี่ยผมเราก็วัด Fibo กันมานะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราก็เลยคุยกันว่าถ้าเกิดว่ามันเกิน 0.786 ของ Fibo นะครับผมหรือราคาประมาณ 997 แล้วยืนได้นะครับผมมันก็จะไปต่อถูกป่ะแต่ตอนแรกเนี่ยคือแบบมันชนเสร็จปุ๊บแล้วมีการย่อลงมาปุ๊บแล้วก็ขึ้นไป test อีกรอบนึงแต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องของทรัมป์เนี่ยไปเลือกกลตคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้ก็พุ่งขึ้นมา แต่ว่ายังไม่ได้เปิดตลาดกลางคืนด้วยนะ ฝั่งของเอเชียเนี่ยเปิดแล้วกำลังจะปิดแล้วทีเนี้ยฝั่งของยุโรปเนี่ยกำลังจะเปิดใช่ไหม ก็เอาเป็นว่าอันเนี้ยผมมองว่าพอมันชนแสนแล้วนะครับผมก็ อนุมานกันอีกนะครับผมว่านี่ตรงนี้เลยเห็นอะไรยังอันนี้นะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปคือ120,000ถ้ามันขึ้นมาถึง120,000อันนี้คือแบบมันจะ rally bull run เลยนะผมแล้วก็จะไม่รู้เลยว่ามันไปจบที่ไหนลุงฉลกบอกว่าจะถึง300,000นะผมแต่ผมมองว่ามันก็ใกล้ๆแหละเพราะว่า Fibo เนี่ยเห็นป่ะตามคือแบบใช้ศาสตร์เดียวกันเลยนะครับผมก็คือวัด Fibo ใช่ป่ะประมาณ300,000ก็อย่างที่เขาบอกแต่ผมมองว่าแม่งอาจจะเป็นถึง400,000เลยก็ได้3เท่าจากตรงเนี้ย ก็เป็นไปได้นะครับผมเป็นไปได้เพราะว่า Fibo เนี่ยมันก็ เนี่ยเห็นนะเริ่มจากต้นย่อใหญ่เสร็จปุ๊บเราพุ่งต่อประมาณเนี้ย400,000 300,000ได้ถูกป่ะ นั่นคือ Fibo นั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้เดี๋ยวผมได้ติดเรื่องไว้เรื่องหนึ่งด้วยนี่นะครับผมอันนี้ผมได้ติดไว้นะครับผมเรื่องของในกลุ่มนะก็คือถึง altcoin season ถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยมีการพุ่งขึ้นใช่ไหมมีการพุ่งขึ้นเนี่ยมันก็คือ Bitcoin season ถูกไหมคือช่วงนี้ลงมาปุ๊บใช่ป่ะพอมันมาแตะ Bitcoin season เรียบร้อยปุ๊บใช่ป่ะช่วง altcoin หรือว่า Bitcoin เนี่ยมันพักตัวใช่ไหมมันก็จะเข้าสู่ของ altcoin season นะครับผมซึ่ง altcoin season เนี่ยมันก็เอาง่ายๆเลยถ้าเข้า index มันเริ่มประมาณสัก50 60 ขึ้นไปตรงนี้นะผมไปแตะประมาณสัก70เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยจะเริ่มคาดคะเนว่าเป็น altcoin season แล้วนะผม altcoin season เนี่ยคืออะไรก็คือว่าทุกตัวที่ไม่ใช่ Bitcoin จะพุ่งขึ้นอันนี้ย้ำเลยนะผมก็มันก็เป็น index แค่นี้นะผมแล้วการที่ว่ามันพุ่งขึ้นใช่ไหม altcoin season เสร็จแล้วเป็นยังไงต่อไป เงินก็จะกลับเข้ามาใน Bitcoin ถูกไหมคืออันเนี้ยราคามันเกิด overbought สำหรับทาง เอาคอยเรียบร้อยแล้ว มันก็ต้องกลับมาสู่บิตคอยถูกไหมเอาง่ายๆเลยคือ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็มันก็กลับมาลงตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงเนี้ยเนี่ยมันตามนี้เลยนะผม แต่ว่าทีเนี้ย altcoin season เนี่ยมันจะกินเวลานานพอสมควรใช่ไหมปั๊บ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 แล้วก็ค่อยมาปุ๊บบิตคอยบิตคอยร่วงมันก็จะอยู่ในช่วงของ Bitcoin season ใช่ไหมมันก็กลับไปกลับมาประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้ แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยเก็งมากเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวของ Node AI นะ Node AI ตัวนี้นะครับผมก็พูดมาหลายรอบแล้ว พูดมาตั้งแต่แม่งอยู่แถวๆเนี้ยเออแล้วตอนนี้มันขึ้นไป0จุดเท่าไหร่วะ0.5 0.8 ใช่ป่ะซื้อมาเสร็จปุ๊บตอนนี้ 2.1 ละผมชี้ไปตั้งแต่ถ้าเกิดใครตามทุกคลิปนะผมก็จะรู้ว่าเออเนี่ยไอตัวเนี้ยผมก็เก็งกันมาไว้ตั้งนานแล้วเพราะว่าอันดับมันอยู่ที่ 300 แล้วก็คำว่า Node AI ของแม่งก็นั่นแหละคือ AI นะครับผมประมาณนี้นะแล้วทีนี้นะครับผมเราก็มาดูกันนะครับผมว่าเป้าของเราเนี่ยเราจะมองที่เท่าไหร่นะครับผมตอนเนี้ยถ้าใช้ Fibo นี่นะครับผม Fibo ที่เป็น 10 base นะครับผมมันก็จะมีการย่อออกมาแล้ว 100%ผ่านไปแล้วถูกไหมแล้วมีการ test ปุ๊บ ขึ้นมา ถ้าถามว่าตอนนี้ 5 ดอลได้ไหมก็มีโอกาสไปถึง 5 ดอลนะครับผม แล้วทีนี้นะครับผม ไอ้เจ้าตัว Node AI เนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงกาวกัน เพราะว่ามันมีอันดับอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าๆการที่มันอยู่ 300 กว่าๆเนี่ยแปลว่าmarket cap เวลามันเด้งอ่ะมันจะเด้งแรงมาก แล้วเราจะได้กำไรเนี่ยค่อนข้างที่สูงนะครับผม เวลาเราซื้อเนี่ยเราซื้อต่ำๆถูกไหมแล้วทีนี้นะครับผมcirculate supply นะครับผมนี่มันมีอยู่ที่ 95 ล้าน ถูกไหมเออแล้วtotal supply ของเขาจะมีที่100ล้าน และ max supply อยู่ที่100ล้าน แปลว่าตอนนี้เขาออกมาประมาณ 95%ใช่ไหมจะหมดแล้ว เนี่ยจะหมดแล้ว ถูกไหมแล้วทีนี้นะครับผมถามว่ามันมีอยู่ที่ไหนขายบ้างนะครับผมก็เอาง่ายๆเลยมีทั้ง BingX แล้วก็ CoinEx นะครับผม ซึ่ง 2 ที่เนี้ยนะครับผมมีลิงก์ใต้ description ไปสมัครได้ โอเคป่ะ แล้วทีนี้นะครับผมถามว่ากาวถึงขนาดไหน เรามองว่าน่าจะมาแทนเจ้าตัวสักประมาณ meme coin meme coin เอาสุดๆเลย เอาสุดๆเลยนะครับผมก็จะประมาณอะไรวะ Dog Wife Hat ใช่ไหม WIF ใช่ไหมก็ประมาณ50ถ้า 51 นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 เท่า ถูกไหมราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 34ถึง35 ดอลประมาณนี้นะครับผมเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นใช่ไหมเออซึ่งตอนนี้นะครับผมไอ้เจ้าตัวของไอ้ Market Cap นะครับผมมันอยู่ที่ประมาณ 200 ล้าน ถูกไหมมันเพิ่มขึ้นถ้าเป็น 3,000 กว่าล้านก็อู้หนักอยู่พอสมควรใช่ไหมยังไม่ถึงก็ได้ เอาสักประมาณขึ้นมาอันดับร้อยอันดับประมาณสัก 99 อันดับร้อยนะครับผม นี่แทน iOS นะครับผม AIOZ นะ ตัวนี้เราก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 เท่าหรือประมาณ 15 ดอลได้หมด ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 6 เท่ากว่าใช่ไหม6 เท่าประมาณ 500 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช้งานได้อยู่นะฮะ ไม่มีอะไรมาก เอาเป็นว่าผมมองตัวเนี้ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะกาวอยู่พอสมควร เพราะว่าไอ้เจ้าตัว Node AI เนี่ย ผมไปมองแล้วว่าสิ่งที่มันดีงามนะครับผมมันก็คือว่ามันเป็นการใช้ node นะครับผม node แล้วก็สามารถเช่า node เนี่ยสามารถไปขุดแล้วก็ทำใช้ AI ในการขุดด้วยนะครับผมมี document ด้วย ตะกี้หลุด <laughs> นะครับผมก็สามารถไปอ่านได้เป็น contract เป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วมีการ earning ด้วย อารมณ์ประมาณนี้ใช้งานได้นะใช้พวกการ์ดจออะไรพวกนี้นะครับผมก็ provide เขาก็ provide มาเรื่องของการ์ดจอพอสมควรนะครับผมก็เอาเป็นว่าราคาเนี้ยแม่งเพิ่งเริ่มต้นโอเคก็ผมก็พูดไปเยอะแล้วนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ก็เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมให้กาวมาแล้วนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับรักนะจุ๊บๆขอได้กำไรด้วยนะจ๊ะ